สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ สิบ เอ็ด ธันวาคมนะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันอาทิตย์ก็ ลุยไปนะครับผมเด่นวันนี้เด่น ห้าหก ห้าหกมากับสองหนึ่งสามสี่นะครับ มีคอมเมนต์ถามว่าเอ่อลาวรวมไปลาวอะไรนะเมื่อวานนี้เจอลาวอะไรเนี่ย เจอลาวอะไรไม่รู้ ว่าไปลาว อะไรสักอย่างได้ไหมถามว่าลาวรวมคืออะไรลาวรวมก็คือลาวรวมมันก็คงไปได้ทุกลาวนะครับผมอันนี้มันอยู่ที่ว่าจะมาหรือไม่มาเท่านั้นนะครับใช้คำว่าลาวรวมก็รวมนะครับอืมจะลาวอะไรก็แล้วแต่เพราะแต่ละวันนี้มันมีประมาณ เป็นสิบสิบลาวเนาะเอออันนี้มันก็ต้องถูกสักลาวนะที่ลง ถูกป่ะเออแต่ถามว่ามันมาไหมมันก็มานะมันก็มาเด่นมาเจาะแล้วแต่สามตัวสองตัวอันนี้คืออยู่ที่ลาวไหนได้ลาวไหนก็หยุดนะครับผมไม่ต้องเล่นเอาโร่เอาชัยอะไรมากมายเนาะเล่นเอาเงินครับค่ากับคงค่ากับข้าวค่าโรงค่ารถ ว่ากันไปเนาะไม่ต้องเอาเหรียญทองนะครับไม่มีใครให้เนาะเจ้ามือเขาไม่ได้ให้เราเพราะฉะนั้นก็ได้แล้วก็หยุดนะมาแล้วก็พอ เด่นห้าหกเอา สองหนึ่งสามสี่ใช่ไหมอืม ห้ามาห้าหกครับ ห้าสองห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ หกมาหกสองครับ หกหนึ่ง หกสามหกสี่ หลักร้อยเจ็ดครับ เจ็ดห้าหกครับเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสี่ เจ็ดหกสองครับเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกสามเจ็ดหกสี่ เน้นไปที่นะครับเน้นติดสองก็จะมี ห้าหกนะครับห้าสอง หกสอง เจ็ดห้าหกเจ็ดห้าสองแล้วก็เจ็ดหกสองนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับผมวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ดธันวานะครับผมก็ขอให้โชคดีสามตัวแตกครับมาแล้วก็พอนะครับก็ ไปใช้ชีวิตเนาะ คือถ้าถูกแล้วก็ปิดมือถือไปใช้ชีวิตเนาะไม่ต้องเข้ามายุ่งอีกอะไรประมาณนั้นนะ ไม่ใช่ตะบี้ตะบันนะครับจากได้อยู่เล่นไปเล่นมาลาวรวมนี่มีประมาณสิบกว่าลาวก็ได้ลาวแรกก็ตามไปอีกสิบกว่าลาวนะสรุปมันไม่เข้านี่ก็ ตายห่าไปเลยนะคะอ่า